นุกปัดมันเจ้าเป็นอันแรงความตรามันเจ้าเป็นเอ็นแหง ในเขาตั้งไปในภาวะในสาวความตรามันเจ้าเป็นเอ็นแหงนุกปัดมันเจ้าเป็นอันแรง ในภาวะในสักเขาตั้งเขาไปอยู่
มาสุงค่า พี่น้องผู้ชมยินเสียงได้ตีนับยำกุจกูปา ยามหลิกตังสายลมอีกปาดังขาวลงแรงเบิงไหลมาหบโทพบยาพี่น้องกากวาดแทงวันหนึ่งเยาค่ะอ๋อ วันเมื่อในเฮาคาเตเตจ้าเห็นตีแก้มเงากำผาคานสาวสอง คอสิบแปดต่อบถึง คานสาวสามข้อที่หนึ่งถึงสาวค่ะอ๋อ ในวันที่ป่นมาเขาค่ะเลยตุ้ยหันตั้งยุ่มมาดของอับราฮัมที่มีต่อพระเป็นเจ้าเนี่ย เขาไม่ได้ทางเทิมเนกติสัจจะของพระเป็นเจ้า ในตั้งหักในอาณาตันคูของพระเป็นเจ้าเสียอีกค่ะนะ เมื่อพระเป็นเจ้าลาดว่า เอาลูกใจของสู่อันมีก็เหลียวเนี่ยกอดลูเป็นเครื่องปลุกจบปันเฮา อีจากเป็นพรดีมังกลาที่ลูกที่พระเป็นเจ้ามา พระเป็นเจ้าซ้ำเป็นเจ้าของพรดีมังกลา โปว่าเขาขับเป็นอับราฮัมเขาขับแต่ว่นใจใครใจกำเดียวว่าอาโลเว้ย เท่าก็เท่าบ่ตันนายอ่ะ แต่เฮ็ดจึงหือมีลูกไหลแทง จอมหนังที่พระเป็นเจ้าปันกติสัจจาว่า เขาติดแต่จื้อจัดเจ้าคือหมาเจ้าคืออย่าเจ้าคือหนึ่งมาดังจื้อคือของมา กำในโปอีจากตายเอาพาลซ้ำที่เป็นก็ดีสืบห้าเอากติสัจจาในในขนอ แต่มีตั้งว่นเจอใครเจอนำแต่แต่ ในข้าวในเขาหลุดแต่ตัดสินใจว่า พรดีมังคลาเดี๋ยวก็เจ้าของพรดีมังคลา ที่เอาพรดีมังคลาเนี่ย ที่เอาเจ้าของพรดีมังคลาเนี่ยนะ เขาหลุดแต่ตัดสินใจค่ะ เขาต่างเกจูพระเป็นเจ้าเขาเป็นปุ่งห้างอันดีแต่แต่วาวาค่ะ แต่ตัดสินใจ เอาพระเป็นเจ้าค่ะ จะเอาพรดีมังคลาที่พระเป็นเจ้าปันมาค่ะนะ โกนกำนำในใครไรพรดีมังคลาก้อยกำใครพระเป็นเจ้าค่ะนะ อับราฮัมเป็นปุ่งหางอันดีปุนดาวค่ะวัดที่ตกซุ้มอีสังกามีดังเสียงลังหลงนะกัมพาโลกาหลงนะโปว่ายังตึกมี พระเป็นเจ้าที่เป็นเจ้าของพรดีมังคลาเนี่ย เขาซุ้มสั่งสีเมียวนะครับ เฮามีกูเมียวไหนเขาก็เพราะฉะนั้นนะวันเมื่อในเฮาคาตีอยู่มาตั้มเจอในพระเป็นเจ้าเนี่ยขอความพระเป็นเจ้าเนี่ยเป็นรองหมันแมนซีซากันนะขอความพระเป็นเจ้ามีอาสากลิบอยู่และมีอาณาตันโคปันอาสากและมีอาณาตันโคต่อจูค่ะเฮาคาหลุเลยมาอ่านปุนดาเดหู้ลองตังโกนดีอยู่มาตั้มเจอในพระเป็นเจ้าเขาอาสากลิบอยู่จังเหรอเขาเลยพบทบตั้งส้มซื้อมูลเปียวจังเหรอพระเป็นเจ้าผู้เยี่ยมแม่และสูงสุดป้าเนี่ยเปิดทิ้งกติสัจจะจึงหนังหือในเมื่อเฮาคามาอ่านนะสมัยยามลิกตีเฮ็ดเฮาตั้งอยู่มาเท่ากับแข็งแห้งตั้งอันอาสากลิบอยู่ในโลกาเนี่ยเขาตีเฮ็ดซ้อมหนังอลูของพระเป็นเจ้าเลยมันเจ้าตีเลยหาบมุนสเลในสุตตาอาสากของเฮาวันที่ป่นมาเป็นวันที่กติปฏิเงียนพระเป็นเจ้าที่ได้ปันไว้ที่อับราฮัมนั่นนะพระเป็นเจ้าขึ้นซ้ำขึ้นแต่งปอกหนึ่งเป็นกำลึนสุดในคันเนาะวายเสเขาเอาอีจากลูกใจของเขาเนี่ยกว่าลูเป็นเครื่องปลูกจ่อปันพระเป็นเจ้าก้อยกับพระเป็นเจ้ามาหามชีไว้แล้วก็เมแฮนลูกโซไว้ปุนตาเขานั่นก็เยื่องถึงเจ้าเยซูในคันเนาะที่ไหนคะตะมันกลางเอาพระเป็นเจ้าขึ้นลาตีเขาแทงว่ากติปฏิเงียนเถาละพระเป็นเจ้าตีปันไว้ที่สู่สามเมียวหนึ่งเขาเตะเฮาสูเนี่ยเป็นชื่อจัดเจ้าคืออย่าเจ้าคือเหม่อแทงเจ้าคือหนึ่งลูกหลานของสูเนี่ยตีน้ำเหมือนเจ้าหนังลาวในต้องผ้าตีน้ำเหมือนเจ้าหนังเม็ดทรายหิมผังน้ำปังลายนะครับมีผังนับลายนะครับเนาะเขาเตหาแลนลินขนาอันเนี่ยเป็นอมวยลูกหลานของสูต่อจูอันที่สามครับโกนดังกัมพาโลกาลงเนี่ยติเลยหับพรดีมังละมาดังจื้อจัดเจ้าคือของสูเนี่ยในเป็นกติสัจจะกำลืนสุดตีพระเป็นเจ้าปั่นไว้ตีอับราฮัมก็ที่ตีสืบภาพว่ากติสัจจะในซ้ำเป็นอีจากลูกใจของเขาที่เกิดมานะคะที่ติสืบภาพเอาอมวยภายวิ่งเงินในกว่าวายเสียนั้นตั้งสองก็ปลูก็ลงมาทบลูกเล่งของเขาสองก็ที่เป้าอยู่ที่ตึงลอยแล้วก็ป้ากันขึ้นไหวปอกมือขึ้นที่เมืองเปลาเสภาอยู่เศร้าอยู่ที่นั่นค่ะอำเภออำนั้นค่ะอับราฮัมไล่ข่าวว่านาคอนาโฮนะครับแกมดิกไทยค่ะนะวางปอกขาก็ใกล้เอาจือโกนจือเมืองที่มีในแกมดิกไทยนะครับกว่าลาดก็เบื่อขากวางเป็นเหมือนกันก็ย้อนพี่น้องค่ะควางลัดปั่นขาป้ากันเนาะแล้วยินข่าวว่า นาคอมีลูกยิงลูกใจน้ำหนานะครับหรือเสียนั่นก็ค่ะเขาก็ยังมีอาสากลิบเลยตัวหันลูกยิงลูกใจของเขาเกิดลูกมาแทงนั่นก็เป็นลูกเป็นหลานของเขานะครับลองของนาหอนาเฮือนน้องใจอับราฮัมที่อยู่ที่ฮาลานนะครับเฮาคาได้ขึ้นลาแทงปอกหนึ่งในคานนะที่มีรองในอยู่ครับมาถึงขั้นที่สามครับพี่น้องขั้นในเป็นรองดีป้าเอาตั้งใจเรียกคอขมมาหอดแถวถึงอับราฮัมแต่แต่ว่าวาเขาก็เพื่อสั่งขลาบนไหนจริงที่ไหนค่ะเมของอับราฮัมนางจาลาเนี่ยไลเสียงกามกว่าอับราฮัมจะเรียกคอขมเสียหลายหากเขายก็คุกจะไลเขาห้องไฮหลายวันค่ะนะนางจาลาเลยตายกว่ามืออาซักหนึ่งปากเศร้าเจ็ดปีค่ะในขิงในอีจากก็มีอาซักหมอกสามสิบเจ็ดปีก็แปลว่านางสาลาเกิดอีจากมามืออาซักเก้าสิบค่ะเนาะก็เป็นว่าวเย้าค่ะก้อยกะไปไล่แต่หน้าหอหน้าเฮือนค่ะเนาะวายเสนางจาลาตายเย้าค่ะนะอับราฮัมก็หลู่ไลหาตีปุนดาได้สร้างเกี่ยวตัวตายนางจาลามันก็กว่าจูกนเฮซากนฮิตไทยนะครับเจ้าก็ลาตีเขาว่าเมื่อเหลียวในอ่ะเมคาไลตายกว่าเย้าคาหลู่ไลสร้างเกี่ยวตัวตายมันก็เป็นจังนั้นคาย้อนป่าเหี่ยวสร้างแข้งที่สู่เจ้าก็เพื่อข้าเป็นแขกอากันตู้ที่มาอยู่ในซึ่งจริงวันเมืองของสู่เจ้าเนี่ยก้นเหตุซาดังหลายป้ากันลาตีอับราฮัมว่าอับราฮัมสู่เป็นขุนสู่เป็นก้นหับเจ้าของพระเป็นเจ้าก็เพราะฉะนั้นป่าเหี่ยวสร้างแข้งของเฮาที่มีอยู่เนี่ยสู่ใครสร้างเกี่ยวตัวตายเมของสู่ที่แล้วก็กว่าสร้างเกี่ยวไรเขาอ๋อนะครับแล้วขิงในอับราฮัมลุกขึ้นแล้วก็นับยำเขาวายเสนั่นอับราฮัมก็ลาดว่าเพราะว่าสู่เจ้าหันว่าข้าเป็นที่เป้งเจอป้อเจอเนื้อตรงวงเกกลางสู่เจ้าบนไหนเจงย้อนเฮาเอพลุนเนี่ยขายตีหน้านั่นบันคาปุนดักคาติแล้วเอาตัวตายของเมคาเนี่ยกว่าสร้างเกี่ยวไว้ที่นั่นเนี่ยน่าขิงที่อับราฮัมย้อนลองได้อยู่ค่ะเอพลุนก็อยู่ที่นั่นค่ะเพราะยอเอพลุนลาดว่าจึงค่ะคาดังสูเนี่ยมันก็บ่กาหือนังเก่านะครับที่ก้นเขาขายกันนั่นก็เขาขายเก็บสเกล่าหมอกสี่ปากนะครับนะครับเงินเก็บสเกล่าหมอกสี่ปากนั่นนะครับปีนี้ค่ะอับราฮัมก็ลุกขึ้นแล้วก็นับเงินเก็บสเกล่าสี่ปากแล้วก็ยืนแมงบันเอพลนค่ะนะ กวนเหซ่าดังหลายก็เลยคำสักเสว่า เขาไล่ขายตีหน้าในปันอับราฮัม ปุนดาเดสร้างเกี่ยวตัวตายเมของตัวเจ้าก่อปยอก็เขาก็เลยลงลายมือให้อับราฮัมเนี่ย หาบออกมาเป็นเจ้าของของตัวเจ้าเก่ามีอาณาอุปเปิง ตีนามักเปล่านั้นไหนกันเนาะ มีความถามค่ะก็เพื่อสัง แลนลินคานาอานเนี่ยพระเป็นเจ้าปันกติสัจจะที่อับราฮัมย่อมเจ้าค่ะเนี่ยว่า เตเป็นอมวยลูกหลานของเขาต่อโจในนักขิงในก็เพื่อสังอับราฮัม ยังมาเลยซื่ออยู่ค่ะล่ะเนี่ยเออนั่นก็มันเหมือนจังเป็นรองตั้งที่ว่ามันตักเตเป็นอมวยลูกหลานของเขาต่อจูกำเหลียวเนี่ย เขามีตั้งอยู่มัดจึงหนังไหนคะหรือเช่นนั้นก็เมื่อเขาคุกจะเลยลินเมืองไหนอ่ะ อับราฮัมลาดว่าเขามาอยู่ที่ลินคานาอานเนี่ยเขาเป็นแขกอากันตู้นะคะนะ ก็เพื่อเขาอยู่ว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาได้ไล่ผาดออกที่หนังลินเมืองโกนนะคะปยอก็มืออยู่ซ้อมพระเป็นเจ้าในเมืองกลางเอาในเมืองกระดิ่งช้ำซาเพราะว่าพระเป็นเจ้าปันกติสัจจะในเมืองโกนเนี่ยยังมีอมวยปุนตาเขาพวกนี้จึงวายเสียตายออกโลกาในกว่าเย่าไหน จากขวัญวิ่งเงียนของเขาขาเนี่ยตีเลยมืออยู่ซ้อมมันเจ้าในเมืองกระดิ่งช้ำซามันจะเมเห็นเมืองไว้ปุนตาเขา มีไว้ในโยฮันคันสิบสี่ข้อหนึ่งถึงสามค่ะเนาะจุยสุรัตว่าอย่าให้ หัวใจของสู่ตั้งหลายเนี่ยไม่ใจขี้ใจนะป่น เมืองคำของพระเป็นเจ้ามีแต่เออป้มมีก็เฮาลัดในสู่เย้านะคะนะเฮาตีมือมีแฮนที่อยู่ที่เสาไว้บุญดาสูมือเฮามือมีแฮนที่อยู่ที่เสาไว้บุญดาสูเย้า เฮาตีขึ้นมาหาบสู่มืออยู่จอมเฮาเฮาอยู่ที่ละสู่ตั้งหลายที่ละอยู่ที่นั่น พี่น้องค่ะตั้งตาย มันนำจะเป็นที่สุดที่เสียงของอาสากล ก็เพื่อสังก็เพื่อไว้เสียตายเย้าอ่ะ มันมีแทงอาสากหนึ่ง ที่แต่มันจะเยซู หาเขาขาหู้ลองในว่ามีแต่มีแต่วายเสียมันเจ้าตายเย้าสามวันมันเจ้าก็ลูกกำลังตายขึ้นรีบมาย่อขึ้นมือกว่าเมืองกลางเฮานั้นเฮ็ดเฮาคำมันจะว่าวายเสียตายเย้า มีแทงอาสากอาสากหนึ่ง ตั้งอันตายในโลกามันนำไหลเสียงสุด มันนำจะเป็นตั้งอันเสียงสุดกูสัมกูเปิง นางจาลาตายกว่ามันนำจะว่าอาสากามีดังเสียงมันเสียงสุดเย้ากว่าที่ในดังเสียงย่อมจะมีแทงอาสากหนึ่งวายเสียตายเย้าที่เลยมืออยู่จอมันเจ้า เมืองกลางหาวเมืองกระดินแคมสามมีได้เออเนี่ยเขาอยู่ที่ละสู่ดังหลายที่ละอยู่ที่นั่นนะจึงสู้ปันกติสัจจาไว้เจ้าหนึ่งไหน ก็เปิดก็ตีลูกกระดังตายขึ้นรีบมาปันกติสัจจาเนี่ย ยุ่มยำตั้มใจไหลแต่แต่ในวันเหมือนในเขาคามีตั้งมุ่งมอง ว่าให้เสียนั่นค่ะเนาะอับราฮัมก็ เอานางซาลานะครับกว่าที่ตรงนามักเปล่าเนี่ย สร้างเกี่ยวตัวตายนางซาลาก็ที่เป็นเมมันที่นั่นเขา พี่น้องค่ะมักเปล่าในวันเมื่อนั้นมันอยู่ที่ลาเนี่ยมีคนตั้งหลายมีตั้งอยู่ว่านั่นมันเป็นเฮบรอนเฮบรอนกันนะเมืองเฮบรอนเมืองเฮบรอนในวันเมื่อนั้นอ่ะเป็นตีตีภาษาอิสลามพี่น้องมุสลิมเขากว่าเฮ็ดจ้องของเขาที่ห้องว่าสุเหร่านะครับนะเป็นตีตีลำลองอาเยยะในภาษาศาสนาของพี่น้องมุสลิมเขาอับที่เป็นอันที่สองอืมนั่นก็อันที่สามที่หนึ่งในเป็นซาอุดีอาระเบียค่ะเนาะแล้วก็ที่เมืองอียิปต์ก็มีที่ในเฮาคาเลยหันว่าถาวราพระเป็นเจ้าเลยหับมุนเสลนจุตาอาสาของอับราฮัมเฮ็ดให้คนเหซ่าร่างหลายเนี่ยนับยำนับถืออับราฮัมยอก็ปันอาขว้างอาเยที่เขาเต็มตีค่ะนะมันบอกว่าเขานับยำนั่นขนาดนะว่าอับราฮัมเนี่ยเป็นโกนของพระเป็นเจ้าเป็นโก้ที่เอาลองตั้งเหย่เมียดของพระเป็นเจ้ามาเปียในเฮาเฮาเฮาเลยฮู้ว่าพระเจ็ดพระมานั่นน่ะมีอยู่เต้ๆวาๆเนี่ยจอมหลังที่เขาเลยหันพรดีมังคลาที่พระเป็นเจ้าปั่นที่อับราฮัมอำว่าเขากว่าที่แล้วเขาก็ยกยองยองยอพระเป็นเจ้าแต่เคียงปลุกจอลูเครื่องปลุกจอปันพระเป็นเจ้าในเฮ็ดวัดกูกวายพระสู่เหลียวป้าเหลียวและเป็นเจ้าพระที่มีตั้งหักเมตตาเป็นเจ้าพระที่เปิดทิ้งกติเจจาเป็นเจ้าพระที่ล้อมหลูลุ่มลาแกดเขเฮกังอยู่ดาเสในโกนดังหลายนับยำเนจุดาอาสาของอับราฮัมเจ้าหนังไหนณวันเมื่อไหนครับพวกเขาค่ะหากพระเป็นเจ้าอยู่สีกูยำมันเจ้าซีโยดอกมันเจ้าบนในจริงโกนดังหลายที่อยู่หอบหอบตัวเฮาขาในค่ะนะเขาตีไล่ตัวหันตั้งอย่างเมียของพระเป็นเจ้าในจุดาอาสาของเขาว่าพระเป็นเจ้าป้าในอย่างเมียดมอกาหือเป้าหลอมหลูลุ่มลาเฮาจึงหนังหือเลยมาเจ้าเป้าทิ้งกติสจาจึงหนังหือในเฮาข้าก็จะเป็นก้อนหนึ่งที่มีสเลนาตาเนื้อตรงวงเกกลางก้นตีตีเฮาคาอยู่นั่นน่ะเหมือนเจิงหนังอับราฮัมคาอ๋อนั่นก็เป็นปุ่งหางอันดีแต้ๆค่ะนะตั้งอันเตนาหอนาเฮินล้อมดูลุ่มลากันต่อปอเทาหรือเสตั้งตายกันนานก้อยที่เตมาเฮ็ดเฮาขับพาดยานกันในค่ะเนาะในเป็นอลูของพระเป็นเจ้าป้าปุณดาติฮะนาหอนาเฮินของเฮาค่ะมันเคืองกว่าซึ่งหนังในค่ะอ๋อมีดังนั้นต่างเกจูพี่น้องเฮาค่ะเต้ๆว่าว่าค่ะเพราะว่าพี่น้องค่ะป้าใจใครเห็นสมัครแก้มลิกพระเป็นเจ้าแก้มเงากำพาพวกนั้นจึงกับสืบมาที่เฮาค่ะอำนั้นก็ที่ข่าวลุงแรงเปิ้งที่หมายพงศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ห้า หก หก ห้า สี่ สอง ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ห้า หก หก ห้า สี่ สองเนี่ยเฮาค่ะมีปาบลิกปุนดาได้ส่งมือปั่นพี่น้องเฮาค่ะอำว่าอยู่เมืองใต้อำว่าอยู่เมืองไทยไหนส่งซื้อที่อยู่มาปั่นเฮาค่ะตั้ง Messenger ก็เลยค่ะอ๋อนั้นก็พี่น้องค่ะเข้ากว่าด้วยทาง Facebook shanradio ไลอยู่ค่ะอ๋อณวันเมื่อไหนค่ะย้อนหาพระเป็นเจ้าปั่นพรดีมังละณจุตาซากนาหอนาเฮินนาติการงานของเฮาค่ะกว่าหังเผาหังมันเสกำค่ะมาสูงค่ะ
นุกปาดมันเจ้าเป็นอันแรงความตรามันเจ้าเป็นเอ็นแหงในเขาตั้งไปในภาวะในสาวความตรามันเจ้าเป็นเอ็นแหงนุกปาดมันเจ้าเป็นอันแรงในภาวะในสักเขาตั้งเขาไปอยู่